แนะนำตัวครับผมออสนะครับ OTTO ออสนะครับก็ใช้เป็นนามนะครับผม OTTO ออส ประมาณนี้ ออกมาก็ประมาณ เมษาเหรอโหจำไม่ได้อะ <laughs> ออกวันออกจำไม่ได้แต่ก็ประมาณพฤษภาเนาะรับรถครับประมาณนั้น ขี่จริงๆส่วนใหญ่ก็ขี่ในเมืองนะถ้าเกิดไม่ในเมืองก็คือออกทริปก็ไปต่างจังหวัดเลย ถ้าเป็น GAZI จากที่ได้ลองใช้งานก็รู้สึกดีขึ้นนุ่มขึ้นเหมือนกับตอบโจทย์การใช้งานที่ มันดีขึ้นอ่ะก็คือจากที่สั่นๆๆมันก็รู้สึกขี่ดีขึ้นประมาณนั้น ก็ตอนที่เอาเขามาติดตั้งก็มีค่าที่แนะนำจากโรงงานเนาะเขาก็แนะนำมาว่าปรับอยู่ประมาณกลางๆอยู่ประมาณสิบแปด ยี่สิบอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็มาหาที่เราใช้งานจริงๆอีกทีว่าเพราะมันปรับได้เนาะปรับได้เราก็ปรับหาค่าที่เราใช้งานจริงว่าเราชอบว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเหมาะกับเราและอะไรประมาณเนี้ย ไม่ก็ปรับอ่ะก็คือปรับยี่สิบก่อนเลย <laughs> ก็คือปรับให้ผมเริ่มต้นจากสิบแปด พอสิบแปดเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆแต่ถามว่าตอนนี้มันปรับอะไรอยู่นี่คือจะไม่รู้แล้วเพราะว่าใช้งานแล้วก็ปรับไปด้วยปรับไปด้วยอ่ะ
ตอนนี้คือไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่รู้แล้ว <laughs> ไม่รู้แล้วใช่ แต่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 ถามว่าขี่ดีก็คือมันดีไงเราก็เลยแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้จดว่ามันปรับไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าในเมืองในเมืองมันมันก็ปรับได้เนอะมันก็ขี่ตามที่เราใช้งานในเมืองประมาณนี้มันก็นุ่มแต่ถ้าเทียบกับของเดิมคืออันนี้ก็คือดีกว่าเดิมอ่ะอืมใช่ ในเมืองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ปรับนอกจากจะไปออกทริปถึงจะปรับ ส่วนใหญ่จะซ้อนใช่ของพี่จะซ้อนก็มีแฟนเนาะแล้วก็มีลูกด้วย <laughs> ของพี่นี่ครอบครัวเลยรถครอบครัวเลยใช้งานแบบครอบครัวเลยครับถ้าออกทริปก็เนี่ยมีไปเชียงใหม่ มีไปราชบุรีก็ไปมาแล้วมีไปพัทยาสัตหีบ ถ้าไกลสุดของคันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นเชียงใหม่ไปงานไอ้ The Scooter Fest แล้วก็มีใช่แล้วก็มีขึ้นม่อนแจ่มด้วย ก็ปรับให้มันแข็งขึ้นนะคือให้มันหนืดขึ้นอ่ะปรับความให้มันหนืดขึ้นเพื่อให้มัน ให้มันซับ ดึงมากขึ้นนะครับประมาณนั้นอ่ะมัน คือมันคือโช้คมันปรับได้เนาะมันก็มันก็ตอบโจทย์สำหรับที่เราต้องการ
ครับ
ปรับได้เนี่ยแหละมันก็ทำให้มันตอบโจทย์ตอนใช้เราใช้งาน เข้าโค้งก็ตอนที่ขึ้นเชียงใหม่เลยตอนที่ขึ้นเชียงใหม่เข้าโค้ง ตอนแรกอ่ะ พอขี่ขึ้นทางเขาอ่ะไปทางเถินไปลี้อ่ะ
ครับ
ก็มันก็รู้สึกว่าเออตอบโจทย์ดีกว่าเดิมจากที่ว่า มันจะย้วยๆอย่างเงี้ยมันก็ทีเนี้ยพอเราปรับปุ๊บมันก็จะแบบนิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ใช่ก็ขี่ขี่โค้งเสร็จปุ๊บว่าเอ๊ะมันน่าจะได้ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยก็ลองปรับดูพอขี่แล้วพอมันมันนิดเดียวมันก็ให้รู้สึกแล้วว่ามันมันเริ่มรู้สึกแล้วอ่ะมันก็ดีขึ้นเราก็ ก็ขี่อย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ ตกหลุมมันก็ตึ้งไปเลยนะ <laughs> ก็ไม่ไม่ ปกติถ้าโช้คปกติถ้าผมเคยใช้งานแบบว่ารถอื่นเนาะ
ครับ
มันก็จะตึ้งมันก็แบบเหมือนกับ ช่วงยุบไม่พออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่มีเลยอันนี้ไม่มี อืม
การใช้งานทางไกลจากจากจากที่พี่บอกว่าพี่ขี่ไปตัวไกลสุดก็คือเชียงใหม่พี่เล่าเล่าหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ถ้าขี่ออกทริปไกลครั้งแรกเชียงใหม่ก็ออกจากกรุงเทพประมาณสองสามทุ่มเนาะก็ขี่ตอนแรกกะว่าจะนอนนครสวรรค์ก็ไม่ได้นอนก็ยิงยาวไปเชียงใหม่เลย
ครับผม
จากการขี่ยาวๆก็ตอบโจทย์ดี
ครับ
ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะช่วงที่ที่ระหว่างเส้นทางหลวงที่ขี่ไปก็ไม่ได้ปรับอะไรมาปรับอีกทีแค่ช่วงขึ้นเขาแหละที่รู้สึกว่าอาการมันไม่เหมือนเดิม อืมแต่ถามว่าตอนที่ออกจากกรุงเทพไปปรับแบบไหนไว้มันก็อยู่ประมาณค่าก็อยู่ประมาณเนี้ยสิบแปดสิบเก้าประมาณเนี้ยครับเพราะว่าเรามีของด้วย อืม
ในเรื่องของระยะทางที่ไกลขึ้นเนี่ยเราใช้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับทีเนี้ยความเร็วขนาดประมาณร้อยเป็นแน่นอนว่ามันขึ้นร้อยอยู่แล้วล่ะ
อ๋อผมบอกเลยว่ายังไงขี่ยังไงก็ต้องมีร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
อ่ะ
ขี่ได้สบายๆอยู่แล้ว
อาการอาการปกติถ้าเป็นปกติมันจะมีอาการเหมือนหน้าสั่นใช่ไหมพี่ถ้าเกิดขี่แล้วอันนี้เป็นไงบ้าง
อ่าใช่ ก็นิ่งขึ้น
นิ่งขึ้นใช่ไหม
นิ่งขึ้นแต่เดิมๆผมขี่ผมว่าส่วนตัวผมนะของผมขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขี่แล้วมันไม่เอาถนนอะ
ครับ อ่า
ในความเร็วที่ร้อยสามสิบขึ้นไปเนี่ยจะรู้แล้วว่ามันไม่เอาถนนแต่ทีเนี้ยอาการทั้งหมดเนี่ยคือเราไม่รู้ไงเพราะว่าตอนที่เราใช้งานโช้คเดิมอะมันก็เป็นระยะทางสั้นๆไงเราไม่ได้ใช้งานยาวๆแต่พอเราได้มาเปลี่ยนโช้คปุ๊บอะมันก็ได้ใช้งานยาวๆอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้
มันครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้โช้คเดิม เวลาขี่ยาวๆมันเป็นยังไงไง
พี่คิดว่าโช้คตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนใช้งานประเภทไหนยังไงครับ
อืมก็มันเป็นโช้คเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นก็เริ่มต้นได้เลยอ่ะอืมสมมติว่าใครที่ต้องการที่จะแบบอัปเกรดโช้คให้มันขับแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ครับ
นุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์ในราคาที่ ไม่แพงด้วยใช่
ทีนี้สุดท้ายผมอยากจะให้พี่ฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหาโช้คแต่งนะครับว่า
สำหรับใครที่กำลังมองหาโช้คในราคาที่ไม่แพงมากอะไรนะครับ ก็ น่าราคาตัวนี้น่าอยู่ประมาณ ห้าพัน อ่ะเนาะคู่ละ ห้าพัน แล้วก็ได้ ปรับ rebound สามสิบ สามสิบ ระดับนะครับ แล้วก็ได้สปริงที่ใหญ่ขึ้นก็ก็ขี่แล้วก็นุ่มขึ้น ส่วนสีโช้คผมว่าก็สวยอ่ะ แล้วก็ตัวปรับก็ค่อนข้างจะสวยงาม จากที่เคยเห็นตัวปรับตัวรุ่นเก่าๆมันจะไม่ค่อยสวยแบบนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเออมันน่าใช้ขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานได้ก็คือว่ามันสามารถปรับ rebound ได้ ในการเดินทางเราอาจจะชอบนุ่มชอบแข็งประมาณนี้ก็คือข้อดีของเขาตัวนี้